โอ้โหสว่างมาก นี่ครับไฟ ยู เอฟ โอ ทรงกลมๆแบบนี้ครับ สว่างได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับนี่คุ้มมากติดมาจะเป็นปีแล้วครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับ นี่ต้องบอกว่ากันน้ำกันฝนได้ดีครับ ไอ พี หกเจ็ด ทีมสำคัญนะครับ มีให้เลือกหลายขนาดหลายวัตต์ด้วยครับในการใช้งานตัวนี้สว่างทั้งคืนยันเช้าแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมใช้มาจะเป็นปีแล้วครับ ทุกคนตัวนี้ครับ นี่ครับ อยากรู้ว่าผมชอบมากแค่ไหนครับนั่นตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ครับผม สั่งมาติดนะครับ ราคาไม่แพงแต่ว่าความสว่างคุ้มค่ามากครับ มีแบบสว่างค้างทั้งคืนหรือว่าจะสว่างตอนคนเดินผ่านนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ด้วยควบคุมด้วยรีโมทเพียงตัวเดียวทุกคน คุ้มจริงๆครับสำหรับใครที่ต้องการประหยัดค่าไฟหรือว่าต้องการที่จะแบบ อยากให้ความสว่างในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยครับ หน้าบ้านหลังบ้าน ตัวนี้เอาอยู่ครับทุกคน ใครอยากดูความสว่างตอนกลางคืน เดี๋ยวรอดูกันครับ นี่ครับ มีระบบเซ็นเซอร์ตอนคนเดินผ่านด้วยนะครับจะสว่างเป็นวงกว้าง สามร้อยหกสิบ แบบนี้เลยครับ ครับ ค่าไฟไม่ต้องเสียตลอดทั้งปีเลยนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับ ความสว่างก็จะสว่างเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับ นี่ สว่างเป็นวงกว้างแบบนี้เลยนะ นี่ครับ ใครถ้าสนใจอยากจะไปติดไว้หน้าบ้านหลังบ้านหรือว่าตามไร่ตามสวนนะครับ ผมปักพิกัดได้แล้วจิ้มดูได้ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายเลยครับ สว่างดีจริงครับทุกคน นี่เลยครับ ไม่ผิดหวังครับทุกคน